สวัสดีครับวันนี้วันที่ 21 ธันวาคม 2024 นะ จะพาเพื่อนๆมารับชมข้อเสียหลังจากที่ใช้งาน เจ้าตัวเครื่องหว่านปุ๋ย FS 300 นะที่ต่อพ่วงกับเจ้าคูโบต้า LC 708 นะที่เพื่อนๆเห็นกันในช่อง นะมาดูซิว่ามันมีข้อเสียอะไรบ้างที่เราพบเจอหลังจากใช้งานมาเป็นระยะเวลา ไม่รู้ปีกว่าๆหรือ 2 ปีนะจำไม่ได้นะตัวนี้เป็น FS 300 อ้าวจะเป็นยังไงมีอะไรบ้างเดี๋ยวเจอเพื่อนๆรับชมกันได้เลยนะครับ ครับนี่ เรียบร้อยนะ ปีนี้เป็นปีที่6จริงๆนะแม่งถอยชน กระบะ ขอบ ฝาท้ายกระบะแตกทะลุนะนี่ต่อพระเทมาปิดโอ้โหโคตรแบบหนักหนาสาหัสจริงๆปีนี้ นะโอเคเอาเดี๋ยวมาดูข้อเสียของเจ้า เครื่องหว่านปุ๋ย FS 300 กัน นะสดๆร้อนๆนะข้อเสียเลยก็คือ1นะไอ้ส่วนไหนที่เป็นเหล็กเนี่ยจะขึ้นสนิมหมดเลยนะ ขึ้นสนิมหมดเลยนะแม้ว่าจะเป็นตัวใบพัดข้างใน ตัวใหม่นะตัว FS 300 เนี่ยเป็นตัวใหม่ ล่าสุดแล้วนะปีนี้นะไม่รู้ตัวใหม่มันอัปเดตหรือยังนะ ถ้าอัปเดตแล้วขออภัยแต่ตัวเนี้ยเป็นตัวล่าสุดนะ FS 300 สามารถใช้กับ LC7 ได้นะ L50 ได้ นะมันได้เปลี่ยนใบที่กวาดปุ๋ย ให้เป็นเหล็กนะมันไม่รู้มันคิดอะไรของมันนะคนออกแบบนะพัฒนาให้ดีหรือให้แย่ก็ไม่รู้นะ ใบเนี่ยพอเราใช้ไปนานๆเนี่ยมันจะขึ้นสนิมแม้ว่าคุณจะล้างดีทาน้ำมันดีแค่ไหนเนี่ยมันก็ขึ้นสนิมดีมันเจอกับปุ๋ยนะ ผมต้องเอาเหล็กมาดามใส่นะ ชั่วคราวไปก่อน นะวัสดุต่างๆที่เป็นเหล็กเนี่ยสนิมหมดเลยนะมันน่าจะชุบมันน่าจะเคลือบให้มันแข็งแรงกว่านี้นี่ดูไอ้นี่เป็นสนิม นะไอ้ตัวนี้เนี่ย ก็เป็นสนิมเช่นกันหน้ายอยเนี่ยเป็นสนิมหมดแล้ว เห็นไหมแล้วตีออกโคตรยากนะนี่ถอดออกยากชิบหายนะเผาไฟก็ยังไม่ค่อยออกเลยน่าจะต้องตัด นะเดี๋ยวถ้ายอยแตกมีปัญหาอะไรเนี่ยแม่งงานใหญ่อีกนะ เนี่ยใครซื้อเครื่องหว่านปุ๋ยไม่ว่าเป็น FS 200 300ที่เขาแถมไอตัว พลาสติก กันวนกันวินอะไรสักอย่างเนี่ยผมเรียกไม่ถูกนะ มันจะมีพลาสติกเหลืองๆคุณถอดออกเลยนะผมบอกได้เดียวถอดออกเลย นะแล้วก็ เนี่ยใช้แบบเนี้ยเปลือยแบบนี้เลย นะพอใช้งานเสร็จเนี่ยหาจระบีมาลูบมาทาหรือว่าน้ำมันลูบทา โซเนกลูบทาฉีดก็ได้นะนี่มันจะอยู่ได้นานนะถ้าคุณใส่ไว้ในนั้นเนี่ยพวกปุ๋ยที่เป็นผงเป็นฝุ่นเข้าไปกระจุกเนี่ย ทำให้เกิดสนิมแม่งแล้วก็โอ้โหทำยากนะเนี่ย มันเป็นตั้งแต่ FS 200 ตัวเก่าแล้วนะบอกตรงๆว่าเครื่องหว่านปุ๋ยรุ่นเนี่ยเราใช้ตั้งแต่รุ่น FS 200 มา FS 300 แล้ว นะ300 จะเพิ่มตัวนี้มานะแล้วก็เปลี่ยนตัวใบตัวนี้ใหม่ นะข้อเสียข้อที่1เลยก็คือ เป็นสนิมง่าย นะต่อให้ดูแลดีแค่ไหนก็เป็นสนิมง่ายนะ นี่เห็นไหมตัวนี้เป็นสนิม นะวัสดุเนี่ยมันยังไม่ค่อยโอเคเท่าที่ควรแพงนะบอกได้เดียวตัวเครื่องหว่านปุ๋ย FS 300 เนี่ยไม่ใช่ถูกๆนะถ้าไปเทียบตามท้องตลาด ที่ของคนไทยผลิตมาใหม่เนี่ยไอเนี่ยมันแพงกว่าเพื่อนเลย นะข้อที่1ก็คือเป็นสนิมง่ายนะบางจุดที่ ปรับปรุงของเดิมดีอยู่แล้ว นะแต่ปรับปรุงให้แย่ลงก็คือตัวใบกวาดปุ๋ยตัว FS 200เนี่ย เป็นอลูมิเนียมดีนะครับตัว FS 300แม่งไปกลับไปเป็นเหล็กนะโอ้โหเจ็บหัว กันเลยทีเดียวเชียวนะครับ โอเคมาดูข้อเสียข้อที่2นะก็คือปุ๋ยรั่ว <laughs> เนี่ยรั่วเห็นไหมนี่ร่องรอยการรั่ว นะยิ่งคุณใส่ปุ๋ยแบบ ชนิดที่เป็นเหมือนกับผง นะแต่ไม่ใช่ผงฝุ่นมันโดโลไมต์เนี่ยไม่ค่อยรั่วเท่าไหร่นะเพราะว่ามันมวลมันเนี่ยมันไม่ค่อยเหมือนกับ พวกโบรอนนะถ้าใคร ใส่ปาล์มเนี่ยโบรอนพวก2100พวกเนี้ยที่เป็นทราย ละเอียดเนี่ยเห็นไหมมันจะรั่วผมต้องเอาอันนี้มาลอง นะปุ๋ยมันจะรั่ว นะช่องว่างนะบางจุดเนี่ยที่มันเป็นเหล็กพอเป็นสนิมกัดเนี่ย มันก็จะผุพังนะก็มีช่องว่างทำให้เราใส่ปุ๋ยที่เป็นผงแบบเนี้ย แม่งรั่วว่ะ นะปิดไม่สนิทนะมันไม่มีซีลยาง ปิดให้เรียบสนิทแนบชิดนะนี่ทำให้มันรั่ว นะนี่ก็คืออีกหนึ่งข้อเสียของเจ้า เครื่องหว่านปุ๋ย FS 300นะครับโอเค นะ ข้อต่อไปนะตัวนี้เนี่ยรู้สึกว่านำเข้าจากญี่ปุ่น นะไม่รู้ตัวใหม่เนี่ยเขาจะผลิตมาตอนไหนหรือยังนะนี่เห็นพลาสติก พังหมดแล้ว <laughs> ใช้งานโคตรคุ้มค่าเลย นะถ้าผลิตที่ไทยก็ได้นะนี่ผลิตที่ญี่ปุ่นเนี่ยเห็นไหมมันก็เลยแพงนะข้อที่3เลยก็คืออะไหล่แต่ละชิ้นแพงชิบหายนะบอกได้คำเดียว นี่ก็คือสาเหตุที่เราต้อง ซื้อใหม่นะขณะที่เราไปเทียบเคียงอะไหล่แล้วเนี่ยตัว FS 200นะต้องเท้าความไปถึงตัวเก่า แม่งแต่ละชิ้นมารวมๆกันแพงชิบหายนะซื้อใหม่ดีกว่า นะนี่ก็เป็นสาเหตุอีกหนึ่งข้อเสียก็คืออะไหล่แต่ละชิ้นเนี่ยแพงเพราะว่ามันน่าจะผลิตที่ญี่ปุ่นมันผลิตที่ไทยได้นะผลิตที่ไทยได้ นะไม่รู้ตัวใหม่ๆเนี่ย น่าจะผลิตที่ไทยแล้วหรือยังนี่เห็นไหม การทำงานของแทรกเตอร์ใช้ได้ตั้งแต่ L30 L34 L36 L45 L47 แล้วก็ M62 ใส่ ใช้ได้นะM6 เอ้ยไม่ใช่62นี่ M60 นี่ ใช้ได้ใช้ได้นี่ถ้าใครใส่ไม่ถูกเนี่ยใส่ตามนี้เลยนะแต่ผมกะเอา นั่นนี่กิโลเมตรเนี่ยหว่านฝั่งเดียวสองฝั่งอะไรพวกนี้นะชนิดผงชนิดทราย นะปรับได้สองฝั่งโคตรโคตรดีกันเลยทีเดียวเชียว นะ ข้อดีผมมองว่ามันดีละเอียดดี กว่านะของไทยนะครับ ของไทยไม่เคยลองเหมือนกันนะแต่ไปดูแล้วมันอุปกรณ์ไม่ซับซ้อนขนาดนี้นะแต่ว่าการปรับการอะไรเนี่ยไม่เคยใช้เหมือนกัน อนาคตถ้ามีตังเนี่ยเราเดี๋ยวลองซื้อของไทยมาใช้ดู นะว่าจะ work หรือเปล่า <laughs> น่าโอเคนี่ก็คือ3ข้อเสีย นะที่เราเจอในเครื่องหว่านปุ๋ย FS 300 นะครับ นี่เครื่องหว่านปุ๋ย FS 300 FS 300เนี่ยไม่รู้มันย่อมาจากอะไรเหมือนกันนะ แต่เอาว่าถ้าอยากให้ เนี่ยผลิตที่ไทยได้นะผมมองนะผลิตที่ไทยได้มึงไม่ต้องนำเข้าญี่ปุ่นหรอกเนี่ย มันน่าจะช่วยลด อะไรบางชิ้นส่วนได้เยอะนะ ราคาอะไรเนี่ยมันแพงมันน่าจะนำเข้าอะไรมันต้องสั่งนะ ต้องสั่งนะ เดี๋ยวนี้เนี่ยคนทำสวนปาล์มเนี่ยก็เห็นกันเยอะแล้วเครื่องหว่านปุ๋ยแบบนี้ นะถ้าคุณซื้อ FS 300เนี่ยไปซื้อเครื่องหว่านปุ๋ยของไทยเนี่ยได้ประมาณ2ตัวนะ <laughs> น่า2ตัว ก็เข้าใจแล้วช่วงแรกที่เราใช้เนี่ยมันไม่มีนะของไทยหลังๆเนี่ยไทยเริ่มทำมาแล้ว นะเป็นถังสี่เหลี่ยมมั่งถังแบบนี้ก็มีมั่งแต่ดีไซน์การ ออกแบบเนี่ยการใช้งานไม่รู้จะขนาดไหนเหมือนกัน แต่ตัวนี้การใช้งานถือว่าโอเคผ่านนะแต่มันติดอยู่ที่พูดไปแหละ3ข้อเสีย นะก็คือเดี๋ยวสรุปท้ายคลิปเลยนะครับ ครับ3ข้อเสียเลยก็คือ วัสดุขึ้นสนิมง่ายนะ เป็นสนิมง่ายนะแล้วผุพังแล้วก็ ผุพังง่ายอ่ะแม้ว่าจะดูแลดีแค่ไหนก็ตามฉีดน้ำมันดีแค่ไหนก็ตามก็เป็นสนิม2นะ ก็คือเมื่อมันเป็นสนิมแล้วเนี่ยมันรั่ว นะไอ้ปุ๋ยละเอียดละเอียดแบบเนี้ย ช่วงว่างมันรั่วนะการซีลอะไรเนี่ยทำไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะการซีลเก็บงานเก็บรายละเอียดเนี่ยไม่ค่อยดี3อะไรแพงนะเพราะผลิตที่ประเทศญี่ปุ่นนะตัวใหม่นะถ้ามากับ L3 L52 28นะเขาปีหน้านะเขาจะเปิดตัวคูโบต้า L5228 นะครับ รู้สึกว่ามีอุปกรณ์ต่อพ่วง ใหม่ๆมาหลายชนิดนะที่ผมไปส่องดูในที่ ช่อง YouTube ที่เขาทำเกี่ยวกับคูโบต้านะรู้สึกว่าจะมีผานไถใหม่นะใบดันหน้าใหม่การดีไซน์ใหม่นะครับเครื่องยนต์แรงขึ้นนะเพราะจาก50เป็น52นะปรับไฟใหม่แล้วพวกนี้นะวัสดุไม่ใช่วัสดุดิ ตัว อุปกรณ์ต่อพ่วงน่าจะมีตัวใหม่ๆเพิ่มขึ้นมานะแล้วก็ Made in Thailand ก็น่าจะเยอะ นะยกตัวอย่างไอ้เครื่องอัดฟางข้าวนะที่ผมไปส่องในช่อง YouTube อะไรสักอย่างหนึ่งนี่นะ เขาบอกว่าเครื่องอัดฟางข้าวเดี๋ยวแม่งนำเข้ามาจากญี่ปุ่นนะ ตัวใหม่นะที่จะใช้กับ L52 หรือว่า L50 ก็ได้เนี่ย ผลิตที่ไทยแล้วไทยก็ผลิตได้มึงจะไปนำเข้าญี่ปุ่นทำไมนะ จ้างโรงงานที่ไทยก็ได้นะ นะเนี่ยเราสาวกหรือว่าคนใช้งานเครื่องหว่านปุ๋ยเนี่ยก็อยากให้ ผลิตที่ไทยนะอัปเกรดอุปกรณ์ฟังก์ชันหน่อย นะมึงไปถามผู้ใช้งานจริงก็ได้ว่าเจอปัญหาอะไรบ้างนะครับหรือว่ามันคนใช้น้อยหรือเปล่าไม่รู้นะแต่จากผู้ใช้งานจริงเนี่ยนี่แหละปัญหาที่พบเจอ3อย่าง นะหลักๆประมาณนี้นะครับ โอเคนะคลิปนี้ก็มานี่ละกันนะถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม